สวัสดีหนูเล็กเพื่อนรัก ทำใจนานมากบอกตามตรงว่าเวรกรรมตามทันจริงๆ เพราะว่าเขาเนี่ย ทำใจมาหลายรอบแล้ว แต่ก็ ตื่นเต้นจริงๆด้วยอะ โอเค มีเวลาจำกัดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แกะกันเลยดีกว่า อันนี้กล่องอยู่ข้างๆเขานะ เขาก็จะแกะจากตูดดีกว่า มันแกะง่ายดี เมื่อวานนี้ฝนตกแล้วเขาก็เดินไปเอาครั้งแรก เดินไปเอาที่ป้อมยาม เพราะว่าปกติจะให้แม่ไปเอาแต่ว่าแม่ไม่อยู่ ก็เลยเป็นห่วงกล่องว่าเออจะยังไง ยุ้ย อะไรวะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมีของเขาด้วยนี่ ของเขา อุ๊ย ไม่ได้นะ นี่ของเขา เดี๋ยวแกะดู นะ ตอนนี้เสื้อผ้าน้อง จัสติน แล้วก็ เอ้ย <laughs> นี่มีรูปเฮียแจ็คด้วย อ่ะต่อนี่ มีชั้นอีกคนแล้วก็ มีป้ายอ่ะ ไหนก่อน เดี๋ยวก่อน อ่ะ เอาการ์ดออกมาก่อนอ่านการ์ดก่อนดีกว่านี่ทำไมมีการ์ด2อันหรือว่ามันเป็นซอง อ๋อเป็นซองว่ะ ก็แต่แล้วพอใช้เอฟเฟกต์แล้วมันก็ยากเงี้ยแหละ อู้ <laughs> เขาอ่านก่อนนะ เออเป็นภาษาเกาหลีนะเพื่อนก็ยังแปลเกาหลีไม่ออกเลยอะ ก่อนนะ <laughs> จะต้องไปแปลเกาหลีอีกทีนะขอบคุณมากจ้าเพื่อนน่ารักมากเลยโอ้ยดูสิ ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ยต้องไปแปลก่อนอ่ะ อีกอันนึงก็จะเป็น เดี๋ยวก่อนนะ เขาจะแกะเชือกก่อนนะ เอ๊ะต้องหาอะไรเงี้ยหรือเปล่าเนี่ย ตื่นเต้นทุกครั้ง ต้องแกะ ว้าย มินิมอลจริงแต่มันน่ารักมากเลยอ่ะมันแบบเขาชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยไงเขากับแกมันแบบค่อนข้างสไตล์เดียวกันอ่ะ มันก็เสียวเหมือนกันนะ อุ๊ยเริ่มตื่นเต้นแล้ว อุ๊ยไปกรอบรูปอ่ะ ก็บอกว่า ไม่แน่นหนาแต่ก็แน่นหนาเหมือนกันนะเว้ย อุ้ยเป็นรูปใครอ่ะรูปฉันหรือว่า รูปเฮแจ็คอ่ะ นะ หนึ่งสองสามเชงโอ้ยเป็นรูปวาด <laughs> วาดเองเหรอ น่ารักอ่ะ อ๋อ อุ้ยเอาตั้งไหนดีนะ ตั้งไว้ตรงนี้ ตรงที่รกๆนี้ เลิศอยู่เลิศอยู่ <laughs> มาต่อกล่องที่สอง โอ้ยมีรูปเฮแจ็คมาก่อนแล้วคืออะไร โอ้ยมี baby เฮแจ็คนางน่ารักแต่เด่นกันนะโอ้ยนางมีแว่นเหรอ นางเป็นลูกดิฉันหรือเปล่านางใส่แว่นเหมือนฉันเลย เอ้ยแค่รูปก็ชอบไปเนี่ย เอ้ย ที่รักของฉัน อ่ะมาต่อกล่องที่สอง ขอแกะก่อนเด้อ แกมันมีความถ่วงน้ำหนักอะไรอยู่ข้างในวะ เขาจะแกะ อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะ เห็นว่าหน้าซองนี้ เขียน เป็นกระจกเกาหลีใช่ปะ เอ๊ะแต่ไม่ใช่กระจกเกาหลีหมายถึงว่ามันเป็น กระจกแต่งหน้าเอ๊ะแต่ของข้างในเป็นกระจกจริงปะเนี่ย ของข้างในเป็นกระจกจริงปะเนี่ย ฉันจะมีกระจกแต่งหน้าเหรอ หรือว่ามันไม่ใช่กระจก เฮ้ย ตอนแรกคิดว่ากระจกแต่ไม่ใช่กระจกหรอก อ๋อเป็นแค่กล่อง เป็นผ้า <laughs> เอ็นดู จะเอาไปตั้งไว้ตรงไหนเนี่ย มันเอาหุ่มได้ไหมแต่ว่าตัวฉันใหญ่เธอจะเอาหุ่มได้เหรอ โอ้ยเห็นใจเข้าตัวจริงเลยวะเนี่ย น่ารักจังเลย โอ้ยตื่นเต้นใจเต้นตุบตับตุบตับ สัญญาว่าหัวใจจะไม่วายนะเพื่อน แต่นางหล่อยันผ้าคิดดูสิ นางหล่อยันผ้าเลยอะ ขอบคุณนะหนูเล็กก็ชอบมากเลย ดูสิดูสิเขากำลังอมกาแฟ ไอ้เต้าเฮียแจ็ค โอ้ยขอบคุณมากนะ ชอบของขวัญที่แกให้ทุกชิ้นเลย มีความสุขมาก แกอาจจะเอ๊ะทำไมแกแกะช้าจังอะไรอย่างงี้ ก็คิดว่าจะแกะตั้งแต่เมื่อคืนแบบมันก็ อุปสรรคมันเยอะแล้วไหนจะตอนเช้าอีกก็รู้ใช่ไหมว่าวันนี้มันวันอะไร อย่างที่บอกนั่นแหละ ขอบคุณมาก รักแกมากเด้อ อยู่เคียงข้างเสมอ แล้วก็อยู่กันเป็นเพื่อนแบบนี้ตลอดไป เขาก็จะไม่ลืมวันเกิดแกทุกๆปีเหมือนกัน เขารักแกมากนะ